นี่เราเอา กระบะเปิดได้นะฮะตัวนี้ กระบะก็จะเปิดแนวนี้ เดี๋ยวพิธีเอากระบะ พับ ครับพวงมาลัยนะครับตรงนี้เป็น ปรับ
เดินหน้าถอยหลัง
เดินหน้าถอยหลังนะครับ
อันนี้เป็น
ส่วนอันนี้ก็จะปรับไฟเลี้ยวไฟท้ายแตร
ไฟเลี้ยว ไฟต่ำไฟสูง ห้
ตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ
ามเบรกใช่
เบรกมือ
เบรกมือ
เบรกเท้า
เท้านี่
ตัวนี้ปรับไฮโลได้นะครับ
ถ้าขึ้นสะพาน
ก็คือปรับ
เอาหายึ
ข้นเนินขึ้นอะไรเนี่ย
ขึ้นสะพานเอาหาย
ถ้าเกิดขึ้นเนินเนี่ยก็ปรับไปที่ไฮนะครับตัว H ตัวเนี้ย ถ้าเกิด
นี่จะไปธรรมดาตรงนี้
เป็น ลงเนินเกียร์ธรรมดาเนี่ยก็ปรับไป
นี่จะ
ตัวอย่างนี้นะครับ
ขึ้นสะพานตรงนี้
ขึ้นชัน นี่ก็จะวาง แบตเตอรี่ส่วนข้างใต้นะก็จะมีเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ differential แล้วก็ตัว controller ครับวันนี้เอากระบะลง กระบะลงอันนี้วิธีการเอากระบะลงครับ กระบะลงก็จะ ได้ในแบบนี้นะครับ ตัวนี้กันฝนครับบรรทุกสัมภาระออกมาได้เราเปิดกระบะ ครับตัวนี้ก็ใส่ สัมภาระนะได้ 300-400 กิโล
UTV กระบะ 5,000 วัตต์ ความเร็วสูงสุด 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์ 5,000 วัตต์ หรือ 8 แรงม้า เป็นรุ่นอัปเกรด ล้อขนาด 10 นิ้ว น้ำหนักรถ 190 กิโลกรัม ขนาดรถยาว 2.3 เมตร รับน้ำหนักสัมภาระได้สูงสุด 300 กิโลกรัม แบตเตอรี่ลิเธียม 72 โวลต์ 100 แอมป์อาวร์ ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ 100 กิโล เซลล์เป็นแบบ 3,000 รอบ หรือใช้ได้นานถึง 8 ปี ถ้าชาร์จทุกวัน กินไฟเพียง 10 สตางค์ต่อกิโลเมตร หรือประหยัดกว่าน้ำมัน ถึง 10 เท่า ใช้ในไร่ในสวนเส้นทางวิบาก เก็บผลิตผลทางการเกษตรหรือในไซต์ก่อสร้าง สนใจติดต่อร้านดาโก้รถไฟฟ้าได้นะครับ